สวัสดีค่ะ เปิดแล้วนะคะ คอร์สเรียนซ่อม Notebook รวม MacBook ด้วยค่ะ ที่จังหวัดชลบุรีบางแสนนะคะ เริ่ม ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ คอร์สนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งท่านค่ะ คอร์สนี้สอนเรียนซ่อมเต็มๆ หก วันเลยค่ะ คนไม่มีพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์สามารถเรียนได้นะคะ สอนโดยอาจารย์อานนท์ทามี จากร้าน ดี เอ็ม ซี Notebook จังหวัดพิษณุโลกค่ะ มีประสบการณ์การสอนมากกว่า สิบ ปีค่ะ จบแล้วรับใบประกาศนียบัตรจากอาจารย์เลยค่ะ เรียนจบแล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพ รับซ่อม Notebook และ MacBook ได้เลยนะคะ คอร์สต่อไปเริ่ม ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม หกหก นี้นะคะ รีบจองเรียนด่วนเลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า สอง แปด แปด สอง ค่ะ เรียนเสร็จเที่ยวทะเลบางแสนได้เลยนะคะ